Road trip ห้าวันสี่คืน แพลนแหกก็ช่างแม่งดิ
ได้ยังเฮ้ยได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะ เออเออเออโอเคโอเคโอเค อยู่ข้างนอกแล้วกำลังออกอ้าวสัตว์ตาสายกู
เราเริ่มเดินทางจากเชียงใหม่โดยฝากรถยนต์ไว้ แล้วเดินทางต่อด้วยมอเตอร์ไซค์เช่า กับทุกอย่างที่พยายามจะยัดไว้ในมอเตอร์ไซค์คันเดียว ระยะทางจากเชียงใหม่ไปสู่หมู่บ้านสะปันก็ทรมานแล้ว แต่เพื่อนเราอีกสองคันเดินทางมาจากกรุงเทพ คงปวดตูดมากกว่าผมแน่
โชคดีมากที่เจอปั๊มตรงข้ามนะ ไม่งั้นผมเกมกันแน่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหหมดกลางทางเลยครับมันไม่น่าเชื่อจริง <laughs> เนี่ย กะว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แต่มันเกิดขึ้นจนได้
ส่วนตัวผมเองก็
ต้องพักน้อง น้องจะไม่ไหวแล้ว น้องเกิดเสียงครวญคราง
เกิดเสียงดังประมาณช่วงล้อหน้า ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แต่ทำยังไงได้เราต้องไปต่อ กับเส้นทางลัดของ Google Maps ที่ทำเอาปวดหัวกันเลยทีเดียว ดูเหมือนจะทำให้รถผมพังหนักขึ้นไปอีก สุดท้ายเราก็เช็คว่ารถเป็นอะไร ปัญหาเกิดจากผ้าเบรกหมด กับจานเบรกที่ดูจะหมดเหมือนกัน พี่ถามเราว่าเราจะเดินทางไปไหน พอเราบอกไปว่าสปัน พี่เขาก็ดูตกใจอย่างมาก ถามไปจริงดิ รถไม่ไหวแน่
เดินทางต่อแล้วนะคะ ไปลุ้นกันต่อว่าจะต้องจอดอีกไหม โอ้ย น้ำมันเหลือหนึ่งขีดตอนนี้คือเสิร์ช ปั๊มน้ำมันแล้วเหลืออีกสิบห้ากิโล ถึงจะแบบ ถึงปั๊มน้ำมัน ไม่รู้ว่า
เรากับเพื่อนเข้าสู่จังหวัดน่าน กับการเดินทางที่ต้องแข่งกับเวลา คงเป็นการมาน่านที่มีเรื่องเล่าอีกนาน จนในที่สุดเราต้องผ่านมากันแบบต้องลุ้นตลอดเวลา
เจอเพื่อนแล้วนะคะ นัดเจอกันที่น่าน
ใช่ผิดเวลาไปประมาณสามสี่ชั่วโมง รถพังบ้างน้ำมันหมดบ้าง จะรอดไหมเนี่ยแต่ละคน
การผิดแผนในครั้งนี้ทำให้ผมเริ่มกังวล เพราะเราอาจจะต้องขับรถตอนกลางคืน ซึ่งดูจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เราไม่ชินกับเส้นทางนี้ และเป็นการมาน่านครั้งแรกของเพื่อน
สภาพ
ครับผม จะเข้าไปในหูเลยป่ะครับ ที่ไหนฮะ
ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวรอก็ได้ครับ เดี๋ยวมึงจะไปกู
ก็แล้วแต่
ไปดิ
ไปเลยสองคนอ่ะขึ้นไปดู
ไปจองไง
ขึ้นไปดูก่อน
เหรอ
เออ
นั่งกับมึงอะ
หาล่าต่อ ไม่ขับเร็ว
นี่ครับร้านข้าวแวะมาได้ครับ ยังไม่ปิดนะครับผม <laughs> เอาใกล้ปิดแล้วครับ <laughs> วัดสปัน ใช่ไหมวัดเสียกูพูดถูกป่ะเออ
ใช่ครับใช่ สปัน
วัดสปัน
สปันบ่อเกลือ
อืม
แห่งหมู่บ้านสปัน
ครับก็
แต่ก่อนอะกูมาไฟน้อยเอ้ยไม่ใช่หรอกมันมองไปข้างล่างมันน้อยกว่านี้เยอะ
อืม
แต่ปีนี้เขาบูมบูมจัด
อืม
ตรงไหนดีอะเรา
ตื่นมาเราก็ใช้เวลากับหมู่บ้านสปันให้มากที่สุด ผมเลยอาสาพาเพื่อนไปน้ำตกสปัน กับจุดนี้ที่ไม่ค่อยได้มีคนลงไปสักเท่าไหร่ เพราะทางมันดูค่อนข้างลำบาก แต่มันเงียบสงบทำให้เราได้นั่งพูดคุยกัน
ถ้า plan ไว้มันมัน มันเหนื่อย
มันไม่หนุกด้วยเลย
ไม่หนุก บางที่เราชอบบางที่เราไม่ชอบ บางที่ถ้าเราชอบเราก็อยู่นานหน่อย ถ้าไม่ชอบตรงนี้บรรยากาศอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยสนุกเราก็ไปที่อื่นดีกว่า
ก็จะได้ไม่ต้องกำหนดไปเลยว่า มันต่อไปต้องย้ายหรือไม่ย้าย
ครับใช่
ผมเองเริ่มทำใจกับแผนที่วางไว้ และคงต้องทิ้งแผนเหลือไว้เพียงแค่เป้าหมาย เป้าหมายของการเดินทาง โดยที่ไม่ต้องกำหนดแผนอะไรเลยว่าเราจะต้องทำอะไร คงเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเราแน่ๆ
ก็ซึ่งตอนนี้ผมจอดรอเพื่อน น่าจะ รถเป็นไรไม่รู้ อยู่สักพักหนึ่งแล้ว น่า น่าจะอีกมา ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่รู้ก็ขับไปไกลแล้วเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันที่ไหนแต่คงน่าจะเจอกันที่ จุดพักข้าววังผาครับว่าจะเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนไปทำเพราะเพราะมันมีอาการแปลก
ไม่เดี๋ยวเราก็กินข้าวเสร็จเราก็ไปต่อภูลังกา
ๆ ซึ่งแมปมันบอกว่าสามชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเราไม่อยากดึกเหมือนเมื่อคืนอีกแล้ว
อืมสิบนาทีห้าโมง
อีกหนึ่งชั่วโมงกว่ามืดละ
ผ่านมาทั้งวันในที่สุดเราก็ได้กินข้าวมื้อแรก เราต้องเดินทางต่ออีกครั้ง กับสีหน้าเพื่อนที่ดูทำใจไว้แล้วว่า เราต้องเดินทางตอนกลางคืนกันแน่ เราคุยกันเราจะเกาะกลุ่มกันให้มากที่สุด เพราะไม่มีใครเคยผ่านเส้นทางนี้มาก่อน เป็นสองชั่วโมงกับความมืดที่นับรถส่วนตัวสวนมาได้ไม่ถึงสิบคัน
อีกไฟครับเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเลยเสีย
ไม่ไม่ผม ออกเราจะออกกันตอน
เออ
สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยสุดท้ายเราออกบ่ายโมงครึ่งปะเออ กว่าจะมาไม่ทันแล้วพอลงมาแล้วก็วุ่นกับการหาร้านกินข้าว
ใช่
แล้วก็วุ่นกับการเอามอไซค์กูไปซ่อมสุดท้ายมอไซค์กูไม่ได้เป็นอะไร
ดี
เสียเวลา
ดีนะช่างเขาไม่ด่ากลับมาควาย
เหมือนวันนี้เราทำอะไรหลายหลายอย่างด้วยแหละ มันก็เลยแบบว่าทำให้เราเสียเวลา
ใกล้วันเวลาที่ทริปนี้จะจบลง และเรายังไม่รู้เลยว่าอีกสองวันที่เหลือข้างหน้า เราจะเจอปัญหาอะไรอีก คงเป็นครั้งแรกในการเดินทางท่องเที่ยว ที่ไม่มีภาพแพลนในหัวเลย ทำให้เราได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ผมว่าปัญหานั้นแหละ คือความสนุกระหว่างทางของพวกเรา
ความเป็นทางเขา โอ๊ย
งอกแล้วรถมึงยางแบนว่ะไอ้สัตว์
ไม่งอแงแล้วแต่ว่า
ไม่จะพัง
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว ไม่ไปแล้ว กูไม่เอากับมึงแล้ว